สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆสมาชิกนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันนะคะ เช่นเคยกับสาวอรนะคะ เลขเด็ดกับแนวทางหวยฮานอยมัดรวมนะคะสามนอยในงวดของวันที่สามนะคะ เดือนมีนาเดือนเมษายนนะคะ เดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ วันนี้มาแบ่งปันนะคะ ชุดสรุปให้พี่ๆสมาชิกได้รับชมกัน ก่อนไปรับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องนะคะ ได้คิดคำนวณแนวทางตัวเลขนะคะพี่ๆเนาะ สำหรับเมื่อวานนะคะ ท่านใดที่มาติดตามนะคะ ยินดีด้วยนะคะ เมื่อวานนี้ให้เด่นที่ ศูนย์หกสี่ นะคะ ตัวฟันตัวรูดนะคะ ฟันรูดศูนย์นะคะ ชุดเน้นนะคะ เมื่อวานนี้ก็เข้าไปในตัวเน้นตัวเจาะนะคะพี่ๆท่านใดที่นำศูนย์ไปรูดวิ่งนะคะ มาในรอบพิเศษนะคะ ศูนย์สาม แล้วก็ ศูนย์สี่ นะคะพี่ๆมาในตัวที่น้องเอสเน้นให้เลยนะคะ ศูนย์สี่ มาในตัววิ่งตัวรูดนะคะ แล้วก็ วิ่งรูดที่สี่ วิ่งรูดที่ศูนย์นะคะ ขออภัยเด่นศูนย์กับสี่มาคู่กันนะคะ แล้วก็มาเข้ารอบ พิเศษชุดกันนะคะ ศูนย์สาม นะคะพี่ๆท่านใดที่นำไปเสี่ยงโชคเมื่อวานมาในชุดเน้น ศูนย์สี่ กับ ศูนย์สาม ชุดกันนะคะ มาในรอบพิเศษบนล่างนะคะ มาในตัวเน้นตัวเจาะนะคะ ยินดีกับพี่ๆสมาชิกด้วยนะคะ ท่านใดมีโชคลาภเมื่อวานนะคะ เดี๋ยวมารับชมของวันนี้นะคะ ก่อนไปรับชมน้องแอดฝากคำเตือนเช่นเคยนะคะ แนวทางตัวเลขได้มาจากสูตรคำนวณนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ทางช่องไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิดรับชมนะคะ เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ชื่นชอบแนวทางตัวเลขนะคะ แล้วค่อยนำไปเสี่ยงโชคนะคะ ก่อนไปรับชมนะคะ ฝากคำเตือนเช่นเคยนะคะ แนวทางตัวเลขได้มาจากสูตรคำนวณนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ทางช่องไม่สนับสนุน การพนันใดๆทุกชนิดรับชมนะคะ เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ วันนี้เด่นที่ศูนย์ สามแล้วก็ เก้านะคะพี่ๆตัววิ่งรูดวันนี้น้องเอสเน้นศูนย์นะคะ เน้นไปที่ตัวเดิมนะคะ วันนี้ยังชอบตัวเดิมนะคะ ศูนย์สาม ศูนย์ห้านะคะ แล้วก็ เก้า เจ็ด สี่ หนึ่งนะคะพี่ๆวันนี้แนวทางที่น้องเอสชอบนะคะ ชุดเน้นสี่คู่ กันนะคะ กันไปที่ศูนย์เก้า แล้วก็ สอง สอง สามนะคะพี่ๆตัวกัน สามตัวในวันนี้น้องแอดชอบนะคะ ก็จะเป็น สามตัวในวันนี้ชอบนะคะ ขออนุญาตให้สองคู่นะคะเก้า นะคะ เก้า ศูนย์ ห้านะคะเก้าศูนย์ห้าแล้วก็ ศูนย์ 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 เก้า เจ็ด นะคะพี่ๆตัวที่น้องแอดชอบนะคะ ในหวยฮานอยวันนี้นะคะ ก็จดไว้แคปไว้นะคะ วันนี้ขอให้มาเน้นๆมาในตัวเจาะตัวเน้นนะคะ เน้นไปที่สี่คู่นะคะ ศูนย์ สาม ศูนย์ ห้า เก้า เจ็ด สี่ หนึ่งนะคะ วันนี้ท่านใดชอบตามนี้ได้เลยเนาะขอให้มาเหมือนเมื่อวานนะคะเมื่อวานนี้เข้า สี่สิบ กับ ศูนย์สาม นะคะ สำหรับวันนี้โชคดีร่ำรวยนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ